อีกอย่างหนึ่งนะครับที่คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้เลยก็คือรีบครับรีบไปเอาเงิน รีบไปเรียกร้องหลายๆครั้งนะเจ้าหน้าที่บริษัทประกันเนี่ยเขาบอกเอามาเอาเงินเลยมาเซ็นรับเงินไปโน่นนี่นั่นนะครับ ตรงนี้นะเราต้องเข้าใจก่อนนะ ไม่ใช่ว่าไปเซ็นรับเงินเขาแล้วนะครับแล้วจะมาเรียกร้องอีกซึ่งหลายๆเคสที่โทรมาปรึกษาจะเป็นอย่างนี้จริงๆคุณอุดมศักดิ์ผมเนี่ยเซ็นรับเงินมาแล้วแต่ว่ามันยังรักษาไม่จบผมจะไปเอาเงินอีกได้ไหมจะไปเรียกร้องอีกได้ไหมอันนี้จบแล้วนะครับก็คือพี่เนี่ย ไปรับเงินเขาเรียบร้อยแล้วนะครับในเอกสารในการเซ็นรับเงินเนี่ยถ้าเราไม่ได้อ่านนี่ก็จบเหมือนกันนะครับ ก็คือเขาเนี่ยจะระบุไว้เลยครับว่าเราเนี่ยไม่ติดใจเอาความอะไรแล้วนะครับไม่เรียกร้องอะไรแล้ว อันนี้ผมพูดเข้าใจง่ายๆเนาะเป็นภาษาชาวบ้านที่เราฟังกันนะครับ จะได้เข้าใจง่ายๆผมไม่ขอพูดเป็นภาษาทางด้านกฎหมายหรือว่าภาษาประกันมากครับผมไม่ใช่นักกฎหมายนะต้องบอกก่อน ผมอุดมศักดิ์ประกันภัยนะครับเป็นนายหน้าขายประกันรถยนต์ขายพรบนะครับเกี่ยวกับประกันภัยเนาะรวมถึงประกันชีวิตด้วยนะครับทั้งสองอย่าง แต่หลักๆเนี่ยจะเน้นทางด้านประกันภัยรถยนต์และพรบนะครับรวมถึงประกันบ้านนะครับอัคคีภัย ต่างๆพวกนี้เนาะประกันความเสี่ยงภัยต่างๆ